ให้สักบาท ท่านมาให้รับแขกแล้วก็กวาดวัดให้สะอาดเลยเดินจงกรมนั่งสมาธิพอแล้ว เงินเหลือวัน ที่หลวงปู่จะให้หลวงปู่คงแผ่เมตตา นั่นนั่นโดยบารมีแต่ว่าเงินนี้ ไม่มีพระองค์ไหนจะรวยเท่าหลวงปู่หรอกสมัยหลวงปู่แกน วันหนึ่งวันหนึ่งโอ้ยเงินเข้า หลวงปู่ไม่เอาไม่สนนะ ลงไปนั่นแหละหลวงปู่หนู ไม่เอา เหรียญหนึ่งจะเอามาจำหน่ายเข้ามาก็ไม่เอา เหรียญหลวงปู่ หลวงปู่เอาเหรียญหลวงปู่ ไปจำหน่ายเอาเงินสร้างวัดมันจะได้บุญบ่น้องตกนรกพุ่นแล้วถึงห่วยบ่ไหวแล้วไป โอ้ยบ่ไหวหลวงปู่ว่าตกนรกพุ่นแล้วอาจารย์เรา โอ้บ่เอาแล้ว ท่านจันดีอาจารย์คำบอในคนละ ท่านจันดีก็ได้700,000ต้องคำบอกคงได้ล้านกว่า จำหน่ายเหรียญอยู่ในวัดไม่ฟังนะ มันมาอยู่ด้วยมาบ่เอาสักเหรียญ หมดขาวันละ2 ชั่วโมงก็บ่เอาสัก มานึกความว่องไวของจิตใจของหลวงปู่ มานวดขาวันหนึ่งโยม หลวงปู่ว่าไม่ให้เอาอะไรมานึกลองดูว่าหลวงปู่จะรู้จักให้เราคิดถึง นวดขาไปตอนถึงชั่วโมง เอ๊ะนวดขาวันนี้นะ น่าจะให้สัก300,000ค่านวด นึกในใจนี่นะกำลังนวดขาอยู่
อ๋อ นึกในใจ
นึกในใจ เฮ้ยหนีหนีอย่ามาอยู่นี่มานวดขาเอาเงินนี่หนีหนี อยากได้เงินหนี ไล่เลยมานวดต่อไปเลย พอนวดต่อไปแล้วก็ หลวงปู่ขาเจ็บอยู่ ขาเป็นปวดขา เจ็บขากำมันนั้นบ่หายหรอก
ครับ
เคยหักขา เขียดไว้ตั้งแต่อายุ7 ขวบ แล้วมันจะตามมาแล้วว่ากรรมมันตามมาแล้วมันไม่หาย ขากำ จนหลวงปู่ขาหักจริงๆเขาจะว่าจนได้ผ่ากระดูกออก
โอ้ตะเกียบตัวเดียว
พวกนั้นมันไม่กลัวนักปฏิบัติหรอกกรรมมัน ไม่กลัวเอาหลวงปู่จะได้ผ่าเอากระดูกออกจริงๆ ตอนนี้ก็เลย เข้าใจ กรรม แล้ววันนี้หลวงปู่จะไปนิพพานเนาะ มันกรรมทั้งหลายที่หลวงปู่สร้างบาปไว้ตั้งแต่หลายชาติหรือชาตินี้เนี่ย มันลุ่มมาว่ามาใช้นี่มาเอานี่ที่กู้นี่คืน ถูกต้องของฉันกันว่า เหมือนกับโยมติดหนี้หลายคนนะจัก10 คนเนาะพอขายที่ดินได้มันลุ่มมาเลยใช่ไหม
เจ้านี่รู้ดีเนาะ
มันลุ่มมาขอเงินอย่างนั้นเราอย่างนั้น
ถ้าตอนหลวงปู่ใกล้ใกล้มรณะนี่ความจำความคิดอะไรดีครับ
หลวงปู่ หลวงปู่หายห่วงนามหายห่วง จำแม่นยำมากเลย สมัยเดินธุดงค์ลงไปครั้งแรก เล่าให้ฟังโน้ตประวัติเขียนเป็นเล่มหนาเบลอเลยถ้ามาเขียนนะ มาไม่เขียนไม่พูดให้พ่อฟังมันจะมาซักมันมาซักหลวงปู่ ซักหลวงปู่ไปเที่ยวไหนเที่ยวไหนทำยังไงยังไง ไปพบงูไปพบผีอยู่ถ้ำไหนไปพญานาคอยู่ที่ไหน จะอธิบายให้ฟังหมด พระอยู่ในประเทศไทยนี่ก็มีหลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อ เป็นพระที่เที่ยวธุดงค์มากที่สุดในโลกคิดว่าในวัดในจังหวัดพระ
เพิ่นเป็นไข้ป่าหลายรอบ
มันใช่แต่พลังจิตรักษาใช่ไหมเป็นนั่งตรงนี้ ยาเราก็ให้กินแต่ใช่แต่พลังจิตตอนท่านอยู่วัดเรานี่ นั่นน่ะท่านอยู่องค์เดียว มันเป็นป่ามันก็มีไข้มาลาเรีย หมอเพิ่นเอายามาให้กินยาควินินเนี่ย มันฟังไม่ถนัด หมอบอกว่าให้กินครั้งละ2 เม็ด
ครับ
หลวงปู่ใส่12 เม็ด
แล้วครับเป็นยังไงครับ
วันนี้มันเพลียวันนี้เพลียหายใจแป๊บมันจะหมดพระสันวันนะนั่งสมาธินี่ มันจะเอ๊ะมันจะไปแล้วนั่นนี่นะ มันคงอยู่ไม่ได้แล้วมัน หลวงปู่เลยอธิษฐาน ขอให้ถึงนิพพานเธอก่อนเนอะเธอจะไปจริงๆขอให้บรรลุก่อนถึงที่สุดความทุกข์ก่อนท่านจะไปจึงไป หายวาบโดยสันทันว่า หายจาก ความอ่อนเพลียเนี่ยหายดิไม่ต้องกินยาเลยมัน
ทั้งโลกทั้ง
แรงอธิษฐาน หายเลย
โลกขนาดจะใกล้มรณะ
นั่น รู้จักว่ามันจะมรณะแต่ว่าจะพึ่งไปมันไม่ถึงนิพพานให้วางหมดก่อน วางได้จึงไป ท่านน่าจึงว่าท่านวางเก่งมาก็ คิดเป็นเบอร์หนึ่งที่มาแล้วก็คิดอยู่กลัวหลวงปู่กลับขึ้นไปจังหวัดเลยมันวังสะพุงมัน พอหลวงปู่มรณภาพอยู่เชียงใหม่แล้วก็มาบินเลยขึ้นเครื่องบิน โบอิง737 กลับเลย
แล้ว อาจารย์ได้วิชาตาดีของหลวงปู่มากี่ปีแล้วครับ
โอ้นั่นคืออันนั้นมาก็ ไม่ค่อยชักกันเท่าไหร่ มาไปอยู่กับท่านที่07 7นั่งอยู่กับท่านเห็นเทพพวกเทพพระธิดาเทพพระบุตรก็อยู่ที่ต้นไทรใกล้ๆหลวงปู่ผิงไฟนะ เขาหนีหมดคน
อ้าว
เขาหนีจนเขาไปอยู่ต้นดูที่บนโบสถ์กันหมด ก็เลยตอนนั้นหลวงปู่บรรลุธรรมเข้าใจป่ะเขากลัวบาปพวกเทพอยู่ตามต้นไม้
อ๋อ
ใกล้ๆมันหนีหมดเลย เขาไม่อยู่สูงกว่าใช่ไหมเขากลัวบาปเขาไปอยู่นู่นหมด มานั่งไปเห็น เทพแต่ก่อนมันอยู่นี่นะ ตอนนี้มันง่ายหนีไปอยู่คุณหมดนั่นเป็นยังไงหลวงปู่ มันก็ตาดีอยู่เว้ย มันเห็นเนี่ยว่าท่าน นะ มันก็เห็นเนาะมันมาแค่นี้แหละมันทำไม มันก็ไม่อยากให้ติดให้เห็นหลวงปู่ตื้อ ที่มาตั้งแต่06 06มันมา อยู่กับหลวงปู่ตื้อ นี่เห็นหลวงปู่ตื้อเห็นอย่างนั้นนะมันอยากได้ หลวงปู่เห็นแล้วก็ถูกหมด
ก็ปีเดียว
ว่าอะไรก็ถูกหมด
ก็ปีเดียวเอง
ข้ามปีหนึ่ง ก็เลย เดินจงกรมถึงตี 2คุณนะให้พัก นวดขาหลวงปู่ถึงเที่ยงคืนแล้วเดินจงกรมอีก2 ชั่วโมง แล้วก็พักชั่วโมง20 นาทีตื่นนั่งสมาธิ ถึงตี 5ก็ไปทำความสะอาดศาลาคนทำความเพียรมันตื่นตลอดเลย
พักนี่คือเอนนอนนะครับ
นอนพักผ่อน แบบนี้ก็ ไปเห็นโยมมาจากสลวง เห็นเดินถือดอกไม้มา3 ดอก มือหนึ่งถือรองเท้า ใส่หมวก เดินเข้ามาใกล้ๆกุฏิเห็นใกล้ๆกุฏิเนี่ยวันแรก เดี๋ยวอีกสัก2 ชั่วโมงกว่าโยม ถือรองเท้าก็ถือดอกไม้มาจริงเอาเข้าท่าเลยตอนนี้ เห็นใกล้ๆใกล้ๆเลย
ก็ได้วิชา
ใกล้ๆนี่ก็เร่งปฏิบัติก็มันก็เห็นไกลออกไปที่ประตูวัดคุณ ลอง มาดูไปอีกไกลมันก็ไป2 กิโลคุณมันค่อยจะไกลไปไกลไป
ขยับ
อันนี้หลวงปู่ถามหลวงปู่ แหวน ถามหลวงปู่แหวน ตอนนั้นสัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายก ดร.เชานั่นก็เป็นองคมนตรีใช่ไหม นิมนต์ไปแผ่เมตตาให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ภูพิง มาอยู่กับหลวงปู่กัน ไปนอนอยู่ด้วยนะสัญญาธรรมศักดิ์กับเป็น ดร.เชานอนอยู่วัดพระปัตมานวัดแม่ปัง มนต์หลวงปู่ไปแผ่เมตตาให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นพระพาอักเสบคือปอดอักเสบไปเมืองปังมันหนาวใช่ไหม
ตอนนั้นบนหลวงปู่แหวนนะครับ
หลวงปู่เชิญ วันแรกแล้วไปนอนอีกคืนหนึ่ง อีก2 คืน มนต์ปู่เชิญท่านมนต์แทน ผมเนวสันดร.เซาผมมนต์ไม่ได้ รถเบนซ์สีขาวไปจอดพึ่งทางพึ่งขึ้นรถพึ่งเข้าถึงวัดได้ วันนี้ หลวงปู่ก็เลย มนต์หลวงปู่ลองดูหลวงปู่นี่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อาพาธเป็นพระอักเสบคือปอดอักเสบ นิมนต์หลวงปู่ขึ้นไปภูพิงแผ่เมตตา ท่านมองหน้าอย่างนี้ ไม่มองหน้าเรา หลวงปู่ มันไม่มองหน้าเราก็ โอ้ยอาจารย์คนว่างเนี่ย จะไปแผ่เมตตาอย่างผู้พิงเนี่ย คนห่วงแผ่นดิน คนบ้านอย่างนี้ เอาแผ่เมตตาในรอบโลกคุณผู้พิงอยู่ใกล้ๆนี่เอง เราแผ่รอบโลกคุณนะแผ่เมตตา หมดโลกโลกเขาอยู่เนี่ยแผ่ทั้งโลก อันนี้ใกล้นิดเดียวยังไม่ต้องไป
อืม
พูดแค่นี้ครับปู่ตอบอาตมา ขอโอ้ด็อกเตอร์ปัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกกลับ หลวงปู่ได้พูดแล้วไม่มีทางที่จะไม่ได้นะ เพราะหลวงปู่เป็นพระที่เด็ดขาดเด็ดขาด เคยจำพรรษาที่นี่11 ปีนมนมารับผ้าไตรก็ไม่มารถยี่ห้อไหนไปรับก็ไม่มา เด็ดขาดแค่ไหน วัดไหนถ้าได้จำพรรษาแล้วนี่ท่านได้ออกแล้วนี่ จะรถยี่ห้อไหนไปรับจะมนยังไงนี่ท่านให้มาแล้ว
ไม่ค่อยได้ยินเห็น
มาอยู่ให้แล้ว เด็ดขาดไหม เด็ดขาดโดยไม่คืนไปที่เดิม โอ้ไม่ไปนิพพานได้ยังไง เด็ดขาด แต่นิพพานเนี่ยคล้ายๆว่า พูดอย่างง่ายๆมันโยมรวยว่าอย่างนี้ดีกว่า โยมแต่ก่อน เคยจนเนาะพูดอย่างนี้ วันนี้โยมรวยไป มีรถมีเรือมีเครื่องบินบินประจำตัวมันพูดอย่างนี้ดีกว่ามีบ้านอยู่ดี อยู่สบายดีโยมยังไปเยี่ยมคนจนอยู่เข้าใจไหม เปรียบเทียบอย่างนั้นคนถึงนิพพาน เป็นคนที่รวยที่สุดเลยคนอยู่นิพพาน เป็นคนพอคนอิ่มหมดทุกอย่างแล้ว ไม่ใช่เป็นคนจนเป็นคนรวย เงินนี่มันไม่อยากได้แต่มันรวย ตอนนิพพานมันรวยกว่าเงิน นะตรงนั้น โยมอยากให้เข้าใจวันนี้มหาตมา หลวงปู่มหาบางทีวันเว้นวัน มันเว้นวันท่านมาไหนคุยกับแขกนานๆนะสิเตรียมตัวไว้เลยนะ มีแม่พระสวดมนต์เสร็จนั่งสมาธิเลย ขึ้นบันไดไปจังไหมเอายืน ด่านั่นเลยสักวันหนึ่งกลับโอ้โห ก่อน บางทีก็5 วันบางทีก็ข้ามวันเดียว ข้ามวันเดียว มันมาจะนิมนต์หลวงปู่ มาก็ตีประมาณตี 3:30มันนดส่งจิตเข้าไม่ฟังมันสมัยหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ หลวงปู่ลูกหลานจะมาถวายอาหารเช้าด้วยวันนี้ หลวงปู่คอยลูกหลานหน่อย นิมนต์ไว้ พอตื่นขึ้นมาเมื่อเช้าพระพวกอยู่นั่นมา ก่อนมาไปถึง หลวงปู่บอกเมื่อเช้านี่บอกว่าท่านอาจารย์จะมาถวายอาหาร พวกผมไปถวายน้ำล้างหน้าหลวงปู่ เห็นตัวอย่างนี้เลยนะเข้าใจไหม พอเราส่งจิตเข้าไปเห็นตัวเราอย่างนี้เลยถามคุยกันได้ นี่แหละเป็น เป็นจิตที่คุยกับจิต อันนี้ผู้ที่เพิ่นบรรลุธรรมเพิ่นไปคุยกันเพิ่นบ่ได้ไปด้วยตัวเพิ่นส่งจิตไปคุยกัน แต่เว้นจากจะฌานไป ฌานไปเหมือนหลวงปู่ป้องกับหลวงปู่ตื้อสนองฟัง กลางคืนมานั่งคุยกันมีแต่เท่าๆ เอ๊ะเท่าๆกันกับหลวงปู่เรา
ขออนุญาตเลยครับ
นะครับ ไม่ต้องบีบแรงเลยตัวอะไรบีบแรงมันเจ็บ
ไม่ต้องมีเลย
มานี่ถึงเมื่อเช้ามาปูอาสนะไว้ หลวงปู่เท่าๆทั้งหลายจักองค์ไหนจะบวชก่อนบวชหลังเราปูไว้นี่แล้ว พอปู่ถึงเมื่อเช้ามามูมีสักองค์มีแต่หลวงปู่เจ้าขององค์เดียว หลวงปู่คุยกันอยู่เมื่อคืนไปไหน เพิ่นฌานกลับวัดเพิ่นหมดแล้วแต่กลางคืน พวกสูเจ้าตายแต่นอนมันแต่บ่ภาวนามันเป็นว่า เขาก็ไปว่าท่านไปคุยกันวัดอื่นกับองค์อื่นเขาก็ไปที่กัน นั่นนะ เพราะเพิ่นฌานไปบนอากาศได้ หลวงปู่ตื้อเพิ่นไม่เชื่อเลยเพิ่นอยู่นครพนมเนี่ยคำท่าแขกเขาเห็นบอก โมเมนที่สวริตจะโตน้ำตายดอกอีสานบ่รวยเพิ่นโมเมนที่นั่น สวริตว่าถ้าอีสานไม่รวยจะโดดน้ำโขง
ปู่ครับเดี๋ยวลูกจะกราบลาปู่แล้วครับขอพระนะครับ
แบบนี้ก็เลยมาพูดที่จะไปฟัง แล้วมันข้างลมไม่เข้าใจ หลวงปู่ตื้อเพิ่นบวชได้3 พรรษาเพิ่นยืนอยู่ฝั่งนครพนม หลวงปู่เดินลงไปในน้ำแม่น้ำโขงเหยียบน้ำไปนี่เหมือนแผ่นดินเลยเดินลงไปถึงท่าแขกก็เดินกลับขึ้นมาให้ดู หลวงปู่ตื้ออัศจรรย์ น้ำไหลอยู่นี่เหยียบไปนี่อย่างกระดาน นั่นแหละดูด้วยบุญบารมีมันยากมันเหลือเกินนะเขาเรียกปฐวีกสิณังเข้าใจไหม
เพิ่นทำไว้ใส่ครับ
เพ่งใส่น้ำนี่เป็นแข็งเลยเป็นน้ำแข็งให้เดินได้เลย ในอำนาจบุญบารมีพระองค์หลวงปู่แหวนนี่จะเห็นชัดตรงลมมันพัดฝนเข้าไปในวัดลมแรง มาอยู่ หลวงปู่นั่งกำหนดตรงวายโยกสินังพัดฝนกับลมหนีไปที่อื่นเลย พลังของพลังจิตนี่นะมันสามารถจริงๆไม่น่าจะเป็นได้ของลมธรรมชาติก็ฝนมาเนี่ย เพ่ง วายโยกสินังเป็นลมเหมือนกันพัดลมหนีพัดฝนหนีได้ ใจจำ นั่นนะ พลังจิต มันมีปฐวีกสินังอาโปกสินังเตโชกสินังวายโยกสินัง หลวงปู่ผางวัด มัญจาคีรีมันจะได้ปฐวีกสินัง พอเอาน้ำไม้ทำน้ำมนต์มาไม่เห็นด้วยนี่โยมมาเล่าให้ฟัง อยู่นั่นละไม่ต้องเอามาใกล้น้ำมนต์นั่งอยู่อ้อยข้างเจ้าของมัน นั่งรับตา แล้ว ตักกินเสียมันตักเปิ๊กเป็นก้อนน้ำแข็งเลย เอาหม้อคว่ำเขย่าก็ไม่ออก โอ้กินมาได้หรอกหลวงปู่มันแข็งเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว
ครับ
ตั้งไว้นั่นแหละ นับตามแล้ว เอา เตโซที่นั่งละลายน้ำ เอาตักกินซะแล้วละป๋อมตักกินได้เลย ขนาดใน พลังจิตเนี่ย วันนี้หลวงปู่พรหมอยู่นี่คนยังไม่ได้เห็นเดี๋ยวมาใหม่หลวงปู่ที่เป็นอาจารย์นัดมา
บ้านดุงเหรอครับ
ส่วนนัตมาบวชองค์แรกอายุ12 ปี เป็นทำเขื่อนก่อนหมู่นั้นเป็นห้วย มันไม่จริงทำสามเขื่อน กั้นน้ำใหม่ มันแรงเราทางอีสานน้ำมีนกเป็ดมันก็มาเป็นพันๆใช่ไหมกลางคืน มาอยู่ พอหญ้ามันเกิดมันก็มาอยู่ในน้ำโยมพวกหัวดื้อก็ปืนมันลักยิงมันบินขึ้นมาเสีย200-300ตัวมันเป็นแผ่นนะใช่ไหม
ครับ
ยิงมัน ว่านกเป็ดตัวหนึ่ง25 บาท ได้ค่า ว่าอย่างนั้น มันนี้ยังมายิงอีกเอาตัวละ50 บาท โอ้50 บาทไม่ใช่น้อยเนาะสมัย <laughs> มายังเป็นโยม <laughs> อายุ12 ขวบ <coughs> ไม่เชื่อ หลวงปู่ยุกุฏิ พอเสียงปืนยิงนกมันนงบินออกจากวัดเสียงปืนดัง
ครับ
ล้มลงก็นอนกอดปืนตัวแข็งมันไหม
ครับ
กลับบ้านไม่ได้แล้วนอน อุ้มปืนอยู่นั่นกอดปืน เป็นบทคดีที่นั่งเพ่งเห็นตัวเราเนี่ยนี่แข็งมันไหม
ตายเลยครับ
นอนลงกันอยู่นิ่งเลย ตาก็ไม่หลับเลย ต้องมามนหลวงปู่ไปแผ่เมตตาให้จึงลุกกลับบ้านได้ โอ้บอกให้ได้ถือปืนมาใกล้กับประมาณมันกลัว นั่นน่ะปฐวีกับที่นั่งเขาได้ว่า เพ่งแต่คนคนก็แข็ง
ครับ
มหาจัน แต่ไม่ได้เห็นหลวงปู่มั่นทำ คาถาโคน ให้มหาทองจันทร์เป็นพระบวชได้14 ปี <coughs> เพียงสิริขันธ์เขาได้ ให้อดข้าว15 วันให้กินแต่น้ำให้ที่ทำคาถาให้
โอ้
นั่งสมาธิ เพียงสิริขันธ์มันสู้ได้15 วัน กินแต่น้ำจะตายแล้วมันจะเป็นลมมัน15 วันไม่กินข้าวเลยสักคำเดียว ได้วันนี้มหาทองจันทร์อยากได้อดข้าวเอา15 วันเหมือนกันได้14 วันเกือบตายวัน <laughs> หลวงปู่เลยสงสารเลยให้
ไม่ได้เลย
วันนี้เอาปืนเนี่ยปืน M16 ยิงคาถาเป็นน้ำไหลลูกปืนเป็นเหล็กนะไหลจอกจอกจอกเลยคนดูด้วยพลังจิตไม่น่าจะเป็นได้เหล็กเนาะ
ครับ
ลูกปืนเหล็กเป็นน้ำไหลออกจากปากกระบอกปืนไหลจอก จอกกลายเป็นจอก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 เป็นน้ำมัน ลูกเป็นลูกปืนเนี่ย นั่นมันไม่น่าจะขังมันมาวะ คาถานี่นะ ความศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่มั่นเนี่ย มันเอาไว้ดู นั่นแหละ มันอัศจรรย์มากับอัศจรรย์ อันที่อามาทำเห็นโยมเห็นนี่ไม่คิดแบบพญานาคเหมือนเจดีย์เดี๋ยวค่ำมันนี่จะได้มากี่ตัว มาบอกมาอยู่อเมริกา เจดีย์หมดเลยนี่ เอาให้โยมดู เขียนไม่เป็น เนี่ยเจดีย์ เดี๋ยวค่ำวันนี้จะได้กี่แสงดูก่อนใครจะได้
เอ้าอาจารย์เขียนหนังสือมาได้แล้วครับ
คนใดจะได้เอารับพรก่อนบัดพรแล้วก็จะแจกของเนาะโอ้ อันนั้นหมู่หนึ่ง ให้หนังสือ